เอาละครับผมทุกคนตอนนี้นะพี่ก็อยู่ใน rank Dominator อันดับที่ 76 แล้วนะผมเย้ ว้าว ว้าวครับผมตอนนี้เหลือเวลาแค่10 นาทีเท่านั้นนะผมแล้วพี่ก็ได้ตีจนถึง rank ก็อันดับที่ 76 นะผมเรียกได้ว่ามี 2,601 แต้ม คือตอนนี้มันไม่มีใครแบบว่ามาแซงได้แล้วนะผมคือพี่ไม่มีทางตกอันดับแน่นอนเนาะเพราะว่าอันดับที่ 100 เนี่ยมีแต้มอยู่ 2,242 ครับผมทุกคน มันห่างกันเยอะครับผม คือฟันธงแล้วว่าพี่ได้ 100% ครับผมนี่ <laughs> ดูครับผมคือต้องบอกว่าคนอังกฤษเยอะมากเยอะครับผม โอ้โหอันดับที่ 1 5,000 ปะโถตียังไงของเขามาเดี๋ยวเราตีต่อครับผมอีก10 นาทีคืนนี้เดี๋ยวจะเป็นการตีเล่นแล้วครับผมยังไงพี่ก็ได้ชัวร์ 100% อยู่แล้วครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ต้องบอกว่าตีแบบอดหลับอดนอนนะใช้คำว่าอดหลับอดนอนได้เลยครับผมเพราะเช้าก็ต้องทำงานนะผมแล้วกลางคืนก็โอ้โหต้องมาเล่นอีกครับผมคลิปก็ต้องทำทั้งสองช่อง โฮ้ย โอ้โห เนี่ยต้องบอกว่าเวลาพี่ตีเนี่ยพี่เจอบ่อยมากเลยนะเว้ยทุกคนดูตัว มันโอ้โหมันแมทกันตรงไหนวะ AI ถามจริง เองก็จับคู่ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือ <laughs> จับคู่ไม่ได้ดูตาไดโนเสาร์เลย โอ้โห ตัวจะไปชนะยังไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วตัวเมนหลักของเราคือทีเล็กแล้วพวกเอาครึ่งบกครึ่งน้ำมา2ตัวเขาเราเอาโอ้โห ตัวจะบ่นยังไงดีวะ ตอนนี้คือเรามาตีเฉยๆครับผมยังไงมันก็ได้อยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้ลุ้นหรอกครับผมคือพี่ไม่อยากให้ลุ้นด้วยเพราะพี่อยากได้จริงๆครับผมก็เลยต้องตีเผื่อไว้ <laughs> โอ้โหแต่เนี่ยให้บ่นหน่อยเถอะ Legendary ระดับ1เองนะเว้ยตัวที่ตูเลือกมาเนี่ยโอ้โหพวกเอาม่วงวิบวับมา2ตัวครับผมแล้วค่าพลังคือแบบ 5,000 4,000 โอ้โหแล้วดูเราดิพันพันหน่อยๆน่ารักน่าชัง ทีเล็กตูจะไปตีใครได้วะเนี่ย โอ้โหไม่ตีอีกเก็บแต้มขยันเก็บตาด้วย แม่ โอเค เอาจริงๆนะเว้ย <laughs> แต่พี่เจอตัวแบบเนี่ยเขาจับคู่มาอย่างนี้บ่อยมากเลยครับผม แล้วมันก็พลิกล็อกยากอ่ะมันถามว่าสู้ได้ไหมอาจจะสู้ได้ครับผมแต่มันพลิกล็อกยากเนาะ ตัวมันต่างเกินไปครับผม โอ้โห เขายังไม่ตี5แต้มเลยครับผมถ้าเขาปล่อยหมดเดี๋ยวพี่จะเอาทีเล็กลงมาหวดนะ เพราะว่า ไอ้นกเนี่ยเราจะเอาไว้จัดการในพวกครึ่งบกครึ่งน้ำครับผม ตี5มาโอ้โห โอ้โหเอาละผมเราก็ยังไม่ยอมแลกครับผมเราแลกไม่ได้ฮะ ไม่งั้นเราจะตุยเอง โอเคเขาเลือกกันหนึ่งละ สี่มาชอบตีสี่สี่มาเลยครับผมสี่มาเลยครับพี่ เวิร์บเอาไหม เอาละครับผมเขาตีสี่โอ้โหโอ้โหเข้าทางที่วางไว้ มา ไทแรโนซอรัสเร็กมาแล้วนี่เจ้านกน้อยไม่น้อยนะเนี่ยเลือดขนาดนี้ <laughs> โอเค นี่ยังพอมีแววชนะหน่อยยังพอมีหวังตอนนี้มีหวังขึ้นมาแล้วผม50-50แล้วฮะ แต่ตอนแรกคือแบบเอ้ยยังคิดอยู่จะชนะยังไงวะ <laughs> มีแบบเปอร์เซ็นต์คิดไว้แค่10%จริงๆสี่มา แต่ก็ดีครับผมได้ตึงดีฮะตึงดีแต่เราก็เหนื่อยครับผมไปก่อนไปก่อนไม่เป็นไรทีเล็กลูกพ่อ เอาละครับผม เนี่ยยังไงเราก็มีนกอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นพี่ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวให้เขาตีปึ๊บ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  เราต้องต่อเลือดด้วยนะ ไม่งั้นนกจะทำงานเหนื่อยมากครับผม โอ้โห <laughs> เฮ้ยแล้วเราเก็บก่อนครับผมยังตีไม่ได้ เดี๋ยวให้เขาหวดมาก่อน โอเค เขาเลือกกันด้วยชาร์จด้วยครับผมตอนนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาไง เอาไงสิ รอเขาก่อนครับผมเขากำลังลังเลใจครับผมว่าเขาจะตีดีหรือเปล่าตีเขาอาจจะเสียแต้มฟรีโอ้โหตีครับผมปุ๊บปั๊บ โอเค เขาได้ตีมาแล้วครับผมไม่เป็นไรงั้นพี่ตีกลับด้วยครับผม เราจะทำการต่อเลือดเฉยๆนะไม่ได้ตีเอาแบบตุยครับผม โอเค กันไว้นั่นแหละดีแล้ว แล้วเจ้านกก็จะได้แบบทำงานเบาหน่อยเอ้ยชนะแล้วครับผมดูยังไงก็คิดว่าชนะละแต่ตอนแรกคือแบบโอ้โหมืดมัว <laughs> มืดมัวครับผม อะไรครับเนี่ยมาตัวโหม่วงวิบวับ2ไอเราก็รีเจนระดับ1 2ตัวบ้าเอ้ย AI สุ่มมายังไงเนี่ยถามแมทติกในการสุ่มของเองนี่มายังไงวะ <laughs> ฟึบเสยไปทีหนึ่งเสยไปทีหนึ่งมา ตัวนี้ก็เบาๆแล้วผมแต่ข้อดีของการ battle นะผมในการ PVP เนี่ยมันดีอย่างก็คือเขาไม่ได้เอาไดโนเสาร์ที่แบบเหมือน AI ไงเลเวลแบบเป็นพันอะไรอย่างนั้นมาครับผมนี่เขาเอาไดโนเสาร์ที่เราพอจะตีไหวแต่บางรอบก็ตีไม่ไหว โอเคนะ ไปฟึบว้า มา ฟึบ วับวับวับ เรียบร้อยครับผม โอเคจบกันไปครับผม ถือเป็นการตีรอครับผมตีรอเลิกงามยามดีเลยนะผมในการที่เราจะได้ปลดล็อกอันเบอร์โต้ โอ้โหอันดับไม่ขยับเลยเมื่อกี้ เอาครับผมเหลือเวลาตอนแรกเราตี10 นาทีใช่ไหม โอ้ย4 นาที เฮ้ยเมื่อกี้เราตีนานขนาดนั้นเลยอะ เราได้เล่น2 รอบเองครับผมไม่เป็นไรเนาะ เราเล่นโชว์2 รอบครับผม คือต้องบอกว่าพี่ขึ้นยากมากครับผมกว่าพี่จะขึ้นมาพี่อดหลับอดนอนแบบ2 วันอะ2 วันที่มันให้มาพี่นอนแค่วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเองจริงๆนะฮะผมบอกไว้ก่อน คือนอนน้อยมากทำงานด้วยทำคลิปด้วยครับผมเฮ้ย อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมอันนี้ถือว่าตัวแบบ balance ดีครับผมรอบเนี้ย <laughs> รอบเมื่อกี้คือแบบเกินไปเพื่อนเกินไปแล้วคือพี่เจอแบบบ่อยมากครับผมไอ้แบบรอบเมื่อกี้อ่ะคือเราตัวระดับ legend มาแต่เขาเอาตัวระดับม่วงวิบวับมาอย่างเงี้ยมันก็ตีกันยากครับผมตีไม่ไหวด้วย2มา ฟึบ เอาตี1ครับผม โอเค ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้พี่ยังไม่ตอบคอมเมนต์นะผมแต่มีอ่านไว้แล้วเดี๋ยวไปไล่ตอบครับผมเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าตีมาถึง rank เพชรแล้วนะผม rank เนี่ย rank Dominator ครับผมพี่เรียก rank เพชรเนาะ ก็พี่ก็เพิ่งมาถึงครับผม <laughs> เพิ่งมาถึงวันนี้นี่แหละสดๆร้อนๆครับผมกว่าจะตีกระดึบกระดึบมาเรื่อยๆปกติไม่โหมันไม่แต้ม 2,000 กว่าขนาดนี้ครับผมแต้ม1,000 กว่าก็ได้แล้วอย่างตอนเบคิโออ่ะ 1,200 1,300 ก็ได้แล้วครับผมอันนี้ 2,000 กว่าโอ้โหเกินไป ปึ๊บโอเค ยังได้อยู่บ่นไปเดี๋ยวพี่เอาแอร์โคลงมาตบก่อน เอาแอร์โคตบปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเจ้านกลงมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคิดไว้ในหัวแล้วผม ไม่น่าจะมีปัญหาเอ้ย เราไม่น่ากันหนึ่งว่ะไม่เป็นไรหรอก ไม่น่าจะเสียเปรียบเท่าไหร่ครับผม โอ้โห โอ้โหเสียเปรียบดิวะปามี่โอ้โหลืมไปว่าดิโปจูคัสมันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำมันแพ้นกโอ้โหแล้วนกทั้งสองตัว แล้วนกทั้งสองตัวโอ้โห พี่เอโค พ่อ <laughs> ขอโทษ ถ้าพี่เอโคตอนแรกถ้าพี่เอโคยังอยู่มันยังพอช่วยกันได้อธิบายแล้ว หางานอีกเยอะปามี่ ไม่เป็นไรมั้ง ยังไงนกตัวเขียวลงมาก็ไม่ถึงกับตีเล็บยาวตายได้ครับผมเพราะว่าเลือดไอ้ damage น้อยครับผม เดี๋ยวจะโดนลดอีกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม มา พี่บ่นไปถึงไหนแล้วว่าลืมอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับผมจริงๆมันตียากจริงๆครับผมมันไม่ได้ตีโอ้โหมันใช้แต้มเยอะตัวมันต้องการสูงเพราะมันเป็นตัวฟิลไงตัวฟิลกับตัวโหดครับผมมันก็เลยโอ้โหไม่เข้าไง โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ตบเลยฮะมา ฟึบไปนอนฟึบปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย โอเคจบกันไปครับผม สุดยอดไปเลยลูกพ่อ มาผมก็รอบนี้นะเอ้ยรอบนี้น่าจะได้แล้วครับผมเอ้ยเดี๋ยวเรารอรับเลยฮะ โอเคครับผมเป็นการ confirm ปิดท้ายครับผม rank ที่อันดับที่71ครับผม เฟิบเฟิบเฟิบโอ้โห ได้เนื้อ เอายังเหลือ <laughs> ยังเหลืออีก1 นาทีมาขอให้อีกรอบละกันครับผมตีปิดท้ายไปเลย เอาตีแบบปิดท้ายไปเลยครับผมขอครึ่งบกครึ่งน้ำตัวหนึ่ง นี่แล้วกัน มานี่คือตัวแบบระดับเนี่ยถ้าระดับไอ้ราชาลงไปเนี่ยพี่ใช้ไม่ได้แล้วนะผมต้องบอกเลยในซีซั่นนี้ครับผมในรอบนี้แหละทัวร์นาเมนต์เนี่ย ได้อยู่ นกครับผมยังไงก็โดนเจ้าเล็บยาว gen 2เก็บหมดครับผม คือถ้าพี่เล่นแบบว่าพี่แบบเน้นตีทัวร์นาเมนต์นะตั้งแต่พี่เล่นแรกๆอ่ะ ป่านนี้พี่ได้ตัวเยอะกว่านี้แล้วครับผม <laughs> จริงๆเมื่อก่อนคือพี่ไม่ค่อยตีเลยนะทัวร์นาเมนต์พี่แทบไม่ตีเลยครับผมเรียกว่าไม่กระดิกฮะ Clash of Titans ก็ไม่ตีครับผมไม่ตีอะไรทั้งสิ้นแล้วแหละตอนเล่นใหม่ๆคือพี่ไม่ได้จริงจังไงแล้วพี่ก็เล่นแต่ ARK ครับผม แล้วคือหลังๆมาเฮ้ยเริ่มจริงจังกับมันเว้ยเพราะว่าเล่นแล้วมันก็หนุกไปเรื่อยๆครับผมกลายเป็น main หลักของช่องไปละ ไม่น่าจะมีปัญหาครับผมเท่าแต่ damage มันเยอะกว่าเลือดเรา อันนี้เราทิ้งทวนให้เลยนะผมสำหรับเจ้าตุ๊กเคลายเสือเนี่ยเอ้ยอุ้ยลายเสือ <laughs> ตุ๊กเคลายเสือก็มา ปึ๊บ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  โอ้5โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอเคตีหมดแมปอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีมากครับผมบอกเลย ก็เดี๋ยวเราใช้เมกาโลนี่แหละเป็นตัวตีเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าเล็บยาวเนี่ยเอาไว้เก็บดิโพด้วย ดิโพมันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำครับผม ไปก่อนฟึบ บับเรียบร้อย มา อุ้ยแล้วการสอง มันจะตายนะนี่ถ้ามันตีสี่ ถ้าเขาตีสี่ปุ๊บเราตุยเลยครับผม เรากันแค่สองอ่ะ ในอาการสามว่ะ <laughs> ยังรอดอยู่ไม่เป็นไรแต่เราก็กาดทิ้งทวนอยู่แล้วครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหการสองครับผมจะเป็น6ครับผม ถ้าเขาตี6ยังไงก็ตุยแต่ก็ดีแล้วครับผมเราก็ทิ้งทวนไปเลย พอเรากะเอาเจน2จัดการเจ้าดิโพแล้วแล้วก็เจ้านกลงมา ไม่มีปัญหาครับผมรอบนี้6มา โอ้ตี5เรียบร้อยเหลือ1เอ้ย เอาเขายังเหลือครับผม <laughs> เลือดเมกาโลยังเหลือแล้วเขาเหลือ1แต้มด้วย เขาเหลือ1แต้มด้วยนานเฟิบเฟิบเฟิบ เรียบร้อยคิดว่าจะตายไปแล้วครับผม <laughs> <laughs> มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ คือไก่ AI กับคนอะตีต่างกันอยู่แล้วผม AI ก็จะแบบ คิดอะไรกับมันเยอะไม่ค่อยได้ AI อะ มันจะรู้เยอะครับผมแต่กับคนเราก็พอมองกันออกใช่ไหม เราก็คิดว่าเอ้ยเขาอาจจะตีอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้ครับผมมา เจ้าเล็บยาวครับผมว้า ไปนอนฟึบว้างับฟับ ฟับ เรียบร้อย โอเคก็จบกันไปครับผม มาครับผมยังไงก็ปลดล็อกกันรอบดี ถ้วยทองอย่างสวย ดีดไหมอันดับดีดไหม อ้าวดีดแค่หนึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมได้ชัวร์ 100% ครับผม เอ้ยดีใจจะได้แล้วเดี๋ยว ไอเจน2ครับผมกิก้าเจน2อีกตัวหนึ่งเฮ้ย โอ้วันนี้โชคดีจัดๆเลยครับผมโอ้โหได้เงินเขียว500อีกแล้วก่อนหน้านี้พี่ก็เคยได้ไปแล้วครับผมโอ้โห เงินเขียวบานเตมารับกันเลยครับผมทุกคนมาแล้วครับผมแรงโดมิเนเตอร์ Albertosaurus มาไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหดีใจว่ะ ได้แล้วครับผมโอ้โหเป็นตัวที่พี่รอมานานมากครับผมสกอร์เปียนเล็กเนี่ยมันออกมาประมาณ2ปีที่แล้วไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะมันออกมาประมาณ2ปีที่แล้วแล้วพี่ก็คือแบบขาดมันอยู่ตัวเดียวในอันเบอร์โตแล้วก็ไอตัวที่ฟิวอีกตัวหนึ่งได้มาจาก Cat of Titan นะผมรอบที่แล้วเนาะ เฮ้ยมาจนได้ครับผมทุกคนมา 2,500 DNA เงินเกี่ยวนิดหน่อย เนื้อนิดนึง นี่ครับผมที่สำคัญ Albertosaurus มาแล้วครับผมทุกคนว้าว นี่เลยโอ้ยดีใจ ดีใจจริงครับผมสมแล้วที่ตีมา2วันแบบอดหลับอดนอนนะผมย้ำว่าอดหลับอดนอนเลยครับผม โอ้โหเสียงแหบเสียงแห้งฮะ โอเคครับผมปลดล็อกไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ อันเบอร์โตปลดล็อกแล้ววะ โอ้โหจี๊ดเลยครับผม แม่มันเป็น legend ระดับ2นะผมทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ปลดล็อกเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ฟักไข่ให้เลยครับผมฟักแบบวันเดียวจบไปเลยนะมา250เงินเกี่ยวครับผมเสียก็ไม่เป็นไรครับผมมานี่ โอ้โหให้ทุกคนได้ดูกันเลยครับผมไม่กดไลค์ไม่ได้แล้วฮะ โอ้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  นี่เลยครับผมพี่มีทั้งหมด3ตัวแล้วนะ ว้าว ก็อีกตัวหนึ่งพี่ไปทำร่าง2แล้วนะผมการที่เราจะทำ level max เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะผมในเกมนี้เนาะซึ่งถ้าเราได้มาจากฟุกๆเนี่ยตามตีตามแพ็คหรือว่าการเปิด JW อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แค่1ใบครับผมแต่ว่าการจะทำ level max ต้องใช้ทั้งหมด8ตัวด้วยกันเนาะอันนี้ก็บอกผู้เล่นใหม่ไว้นะครับผมทุกคน โอ้ยเห็นหน้าแล้วคือแบบเอ้ยในที่สุดก็ได้แล้วครับผมทุกคนโอ้โห รอมา2ปีไปกินอาหารลูกพ่อรอมา2ปีจริงครับผมไปฟุกได้มาจากการแลกในเรือมาครั้งหนึ่งครับผมด้วยถ้าจำไม่ผิดด้วย JW 11,000 นะผม 11,000 แต้มได้อันเบอร์โตมาใบเดียวแต่เราไม่สามารถซื้อได้ให้มันเป็น level max ไงถ้าเราไม่ตีทัวร์นาเมนต์แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับผมฟิลไฮบริดที่ทุกคนรู้แน่นอนครับผมนั่นก็คือเจ้าสกอร์เปียสเล็กนะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม โอ้ยเจ้าไดโนนิคัสเนี่ยตัวล่างเนี่ยพี่ทำ level max ไปแล้วเหลือแค่อัลเบอร์โตครับผมและวันนี้ ได้มาแล้วครับผมสกอร์เปียสเล็กมาแน่นอนแล้วผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมทุกคนโอ้ย อีก6วันนะเดี๋ยวรอฟักไข่ก่อนเนาะ ใช้ 6,390 DNA นะผมในการซื้อเนาะเมื่อเราปลดล็อกได้แล้วนะผมก็ถือว่าเป็นระดับ Legendary ระดับ2ทั่วไปครับผม นี่แล้วที่ทุกคนบอกครับผมมีเรื่องหนึ่งพี่อยากให้ดู ที่ว่าทุกคนบอกว่าเหมือนทีเล็กครับผม ใครๆก็ว่าทีเล็กสาขา2ครับผมแค่ไปย้อมสีทุกคนดูภาพไว้นะ มันก็เหมือนแหละพี่ว่ามันก็เหมือนแหละแต่ว่าอันเบอร์โตอ่ะเหมือนแผงคอมันจะใหญ่หน่อยครับผมแล้วก็ตัวสีดำนะครับผมย้อมสีแล้วก็ไอ้ตรงคิ้วมันเห็นไหมมันจะมีแหลมๆหน่อยครับผมนี่ก็คือเจ้าอันเบอร์โตเจ้าคอหนานั่นเองครับผมโอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็จบกันไปครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุกคนตีมาจนได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ ได้มาแล้วครับผม